เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับโอ้หมา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MIN LAMBO นะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาขี่รถเล่นที่ circuit คำยาง circuit นะครับ เอา ตรงนี้จะหลุมเยอะหน่อยนะครับทุกคน มันมืดๆนะครับเป็นป่าแล้วก็มีหลุมมีบ่อเยอะมากเลยอ่ะใครขับไม่ระวังนี่ก็คือ ล้อแตกได้นะก็ต้องขับระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็จะค่อยไปนะครับเพราะว่า ทางไม่ดี แต่มันก็เป็นแค่ช่วงนี้นะไอ้ข้างหน้าก็ ก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างนั่นแหละ วันนี้ก็อยากจะขี่รถเล่นนะครับ ก็เลยพา อาหกนะออกมาขับเล่นกัน หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบคลิปนี้เพราะว่าเป็นคลิปขี่ชิวๆผมจะไม่ได้ขับอะไรเร็วมากนะครับ จะไปเสาล้มเมื่อกี้จะไปบ้านม่วงนะครับข้างหน้าเนี่ย ยี่สิบกิโลก็นั่นแหละขับรถเล่นไปยี่สิบกลับยี่สิบเป็นสี่สิบนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ ไปยี่สิบกิโลเนี่ย อาหกเป็นรถที่ไม่แรงนะครับผม หมดปลอกแล้วไม่ขึ้นเลยนะครับ เราก็ค่อยไปนะครับรถเราไม่แรง ตอนนี้ผมรู้สึกหนักกล้องมากทุกคนเพราะว่าไอ้กล้องผมเนี่ยผมใส่ที่กัน กันน้ำด้วยไงกันน้ำกันแดดกันฝนอะไรแล้วมันหนัก หนักหมวกกันน็อกนะครับเพิ่มไปอีกตอนนี้ผมหนักคอมากๆเลย ก็ โคตรปวดแล้วแล้วแล้วทีนี้หมวกกันน็อกมันก็จะไหลลงเรื่อยๆลงมันจะลงอย่างเงี้ยนะครับมันจะลงไป มันทำให้ ทัศนวิสัยในการขับรถผมแย่ลงนะผมจะขับเร็วไม่ดีนะครับถ้าติดกล้องอ่ะ ทีแรกตอนผมติดกล้องผมติดแต่ GoPro เปล่าๆไง แต่ตอนนี้มีไอ้ที่นู่นที่นี่ยึดเต็มหมดเต็มข้างหน้าตรงหมวกตรงเนี้ย ทำให้ตอนนี้เนี่ยหมวกผมเนี่ยโคตรหนักนะครับน้ำหนักเพิ่มขึ้นต้องหลายกิโล ล้อเล่นนะครับไม่ถึงโลหรอก น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับทั้งกล้องทั้งอะไรอีกทำให้ตอนนี้มันหนักมากมันจะกดลงกดลงอย่างเงี้ย ซึ่งบางทีกล้องมันก็อาจจะกดลงโดยที่ผมไม่รู้ตัวก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ แต่ก็ขอให้รับชมโดยสนุก อย่างหนึ่งนะ คือวันเนี้ยเวลาออกมาขับรถอะผมจะชอบปรับกันสะบัดแล้วผมวันนี้ผมยังไม่ได้ปรับ นะปรับไปเถอะเออ หลุมมันเยอะนะครับทางเส้นเนี้ย เป็น circuit ของผมเองนั่นแหละผมชอบมาขับเล่นบ่อยๆแถวเนี้ย ข้างหน้ามันจะเป็นทางตรงขับสนุกนะครับถ้าไม่มีรถนะ โอ้ เด้งดีมากนะทุกคน เฮ้ยเอ้ย ลมโคตรแรงทุกคน ถนนก็ไม่ดีหรอก โอ้ย ตอนนี้ลมเข้าหมวกผมแรงมากเลยไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะ แล้วคือเด้งเด้งโคตรดีอะทุกคนอ๋อ รถมันเด้งเออถนนมันไม่ดีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนักเรียนบ้านม่วงนะครับ บ้านม่วงนี่เป็นจังหวัดสกลนครนะ นักเรียนแถวนั้นก็ สวยๆเยอะนะครับเดี๋ยวพาไปชมกัน นั่นเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับ เขาก็มองเราเป็นเรื่องปกตินะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่านะ เพราะว่าตอนนี้ทั้งเสียงลมและเสียงท่อมันดังมากเลยอะ เอาเป็นว่าชมเสียงท่อกับเสียงลมไปแล้วกันเนาะ <laughs> ล้อลอยนะครับทุกคนเมื่อกี้ กี่ล้อลอยนะครับล้อลอย <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับขับรถห้าวไปหน่อย ปกติมัน ผมไม่ได้ขับอย่างนี้หรอกผมไม่ไม่ค่อยยกล้อนะ หมาเนี่ยจะตัดหน้าใช่ไหม อ๋อนั่นก็เป็นสาวน้อยนะครับที่ ยังมีเอ่อยังจะมีอนาคตสดใสไปข้างหน้า เนี่ยสาวน้อยอย่างเงี้ย เรามันแก่แล้วนะครับ <laughs> เรามันแก่แล้วเราก็ ขับรถแว้นแมนวันนี่แหละ อย่าไปอะไรกับเขาเลยนะครับเนี่ยสาวเยอะนะบ้านม่วงไอ้สกลนครเนี่ยสาวเยอะนะบอกก่อน ใครที่ อ่าอยู่ใกล้ๆก็มาเล่นสกลนครได้นะ เสียงท่อผมมันรั่วเหรอทุกคน ผมไม่ชอบเลยแต่ผมจะไปทำใหม่อยู่ ไม่ได้ไปทำร้านทำอะไรนะทำเอง <laughs> คือรถผมเนี่ยผมทำเองแต่งเองทุกอย่างหมดเลยนะทุกคน ทุกคนอาจจะไม่เชื่อนะจริงๆแล้วผมเป็นช่างนะหัวเทียนผมก็เปลี่ยนเอง รถผมก่อนหน้านี้มันพังเละเลยนะครับ ผมก็เปลี่ยนเองทำเองหมดโช้คอะไรผมดัดทำเองหมดเลย ผมเป็นช่างนะจริงๆก็ไม่ได้ไม่ใช่เรียนจบช่างอะไรหรอก ที่บ้านอ่ะเป็นช่างพ่อเขาเรียนช่างมานะครับก็เลยทำเป็น เราก็เลยเรียนจากพ่อตัวเองไม่ได้ไปเรียนเป็นช่างกลอะไรนะ แล้วก็ใช้ประสบการณ์ในการทำรถเล็กมา ทำ อาร์ หก ด้วยนะครับ สุดท้ายแล้วก็เลยทำเป็น ไป โอ้เมื่อกี้หลงงัดเกียร์เจ็ดนะครับแล้วเนี่ยขนาด อาร์ หก มีไฟบอกเกียร์ผมยังงัดเกียร์เจ็ดอ่ะ คลิปนี้ก็จะยาวๆเรียวๆไม่ได้ตัดไม่ได้ต่ออะไรเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูแบบยาวๆเลย เสียงท่อมันเร้าใจนะครับทุกคน อาร์ หก เป็นรถที่ขับสนุกมาก ใครไม่เชื่อก็ลองจัดมาสักคันดูนะครับแล้วจะรู้ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบแรง แรงในช่วงปลายอ่ะ ก็ไม่เหมาะนะครับ อาร์ หก เนี่ย มันแรงในช่วงปลายแต่ช่วงต้นก็อย่างที่ผมทำให้ดูแหละบิดจน สุดปอกได้ก็คือไม่มีกำลังดึงเลยนะ แต่เมื่อได้รอบเนี่ยก็คือยาวๆได้หมด สักหน่อยนะครับสักหน่อย ตอนนี้ผมไม่ได้ยินเสียงตัวเองแล้วได้ยินแต่เสียงลมแล้วก็เสียงท่อนะไม่รู้ว่าเสียงผมจะเข้าไปในไมค์หรือเปล่า เกียร์ว่าวนะครับเมื่อกี้ ไป ตอนนี้ผมหนักหัวมากเลยหมวกผมหนักหนักกล้องนะครับทุกคน <laughs> คือมันจะกดลงอย่างเดียวเลยผมได้ดันขึ้นตลอดเนาะ ก็อาจจะขออภัยด้วยนะครับ โหน้ำมันจะหมดแล้วทุกคนผมไม่รู้จะไปถึงหรือเปล่าสี่สิบโล คือปกติถ้ามาขึ้นทริปอย่างเงี้ยเอ้ยผมต้องกลับเลยนะ <laughs> ผมไม่มีตังค์นะทุกคน <laughs> ไม่ได้หยิบตังค์สดมาโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามาด้วยนะ ผมจะต้องกลับแล้วทุกคนผมไม่น่าจะไปถึงบ้านม่วงหรอกนะครับ โอ้ยน้ำมันจะหมดแล้วทำยังไงดีนะ <laughs> โอ้ยทีแรกว่าจะพาทุกคนไปขับรถเล่นนะสามสิบสี่สิบโลแต่ว่าน้ำมันจะหมดแล้ว แล้วประเด็นคือผมไม่ได้เอากระเป๋าไม่ได้เอาโทรศัพท์ไม่ได้เอาอะไรมานะหยิบแค่กล้องมาอย่างเดียวแล้วก็หมวกกันน็อกมาเลย แย่แล้วสิทุกคน ถ้าน้ำมันหมดนี่ผมทำไงเนี่ยกลับผมต้องกลับแล้วนะแต่จริงข้างหน้านี่ใกล้จะถึงแล้วนะบ้านม่วงนะอีกประมาณสิบโลเอง แต่ถ้าเกิดเราไปอ่ะ ถ้า อาร์ หก เนี่ยเวลาไฟน้ำมันเกน้ำมันขึ้นเนี่ยมันจะวิ่งได้อีกประมาณสี่สิบโลอันนี้คือ คือเสี่ยงแล้วนะสี่สิบโลอ่ะเต็มที่อ่ะผมผมว่าสามสิบกำลังดี แต่ว่าที่ผมจะไปเนี่ยมัน ถ้าไปกลับมันเหลืออีกประมาณสี่สิบโลทุกคน ก็ต้องเสี่ยงอ่ะถ้าเกิดเราไปกลับพอดีหมดพอดีอ่ะมันไม่คุ้มนะเพราะนั้นผมก็จะกลับแล้ว ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้แหละเพราะว่าน้ำมันรถหมด <laughs> ต้องกลับบ้านไปเอาตังค์แล้วเดี๋ยวค่อยไปอีกทีนึงแล้วกัน มันทำยังไงได้ทุกคนไม่ได้เอาตังค์มาคือผมก็ไม่รู้ไงไม่ได้ดูน้ำมัน เออผมลืมดูไงว่าน้ำมันผมจะหมด ผมไม่ได้เช็ครถตัวเองเลยนะทุกคน น้ำมันเหลือเท่าไหร่อันนี้คือไม่รู้เลย <laughs> จนมันขึ้นเนี่ยแล้วทีนี้แบบเอ้ย ลืมเอาตังค์มาโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามาด้วยนะครับ โอ้ย ตอนนี้ไม่มีอะไรติดตัวเลยนะเงินก็ไม่มีโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอามาโอนก็ไม่ได้ ก็คงจะต้องได้กลับนะครับคลิปนี้ โอ้นี่ก็จะยกอย่างเดียวเลย หมวกนี่ก็หนักมากนะครับทุกคน ขออภัยด้วยที่ยกหมวกบ่อยๆ โอ้ โห โอ้มันนะครับมันมากเลย เราจะไม่ขับแรงในชุมชนนะ ผ่อนนะ อ๋อ อะไรเข้าตาเนี่ยอยู่ในหมวกก็มีอะไรเข้าตาด้วยนะ ไปทุกคน อันนี้ตอนนี้ผมเริ่มร้อนแล้วนะเพราะว่าผมใส่ขาสั้นมา สั้นนะประมาณนี้แหละ ก็จะร้อนๆหน่อยๆนะครับ อุณหภูมิ น้ำเดือดเลยนะ แปดสิบองศาเด็กกระโปรงครับ <laughs> แต่ว่าเขาไม่ดีนะครับ <laughs> น้องๆนะครับน้องๆเออเขาชอบนั่นแหละ เวลาผมไปไหนมาไหนน้องๆเขาก็จะอย่างเงี้ยยืนมองกัน ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่วัยรุ่นบางทีคนแก่ยังมองนะครับ อาหกมันหล่อจริง เนี่ยไม่เชื่อดูพ่อใหญ่เนี่ยนะ เห็นไหมพ่อใหญ่นี่ยังมองเลย ไป ยังไม่ถึงบ้าน ไปเอาตังค์ก่อนนะครับทุกคน เอาตังค์ไปเติมน้ำมันก่อน โอ้ แรงนะครับแรงแรงแรง โอ้ยหมวก หนักชิบหายเลย ไม่ขับเร็วนะครับในหมู่บ้านเดี๋ยวเขา สาปส่งไล่ เอ่อเดี๋ยวเขาแช่ง น่ะดูน้องๆเขาเขามอง แล้วจะปิดหูทำไมน้องเป็นรถพี่ไม่ได้เสียงดังขนาดนั้น โอ้ เฮ้ย โอ้ กระโดดน้ำเมื่อกี้หลุม เสื้อเปิดหมดนะข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวต้องไปทำท่อใหม่แล้ว ได้ยินเสียงชัดเจนนะ เสียงโคตรชัดอะเสียงท่อรั่วแล้วครับ มันไม่ใช่รั่วหรอกมันปิดกันไม่สนิทนะครับผมผมไอใส่ตรงวายไปไม่ดี แค่นั้นเอง เดี๋ยวไปขยับวายไปนิดหน่อยเดี๋ยวมันก็สนิทแล้ว โอ้สาวน้อยนะครับสาวน้อย วัยกำลังโตเลย ไอ้ไอ้นี่ขับอะ อะไรอ่ะ หมาเยอะนะครับบ้านแถวนี้ มันเป็นบ้านนอกไงไม่เหมือนกรุงเทพไม่มีหมา ผมขับรถในกรุงเทพเนี่ยผมชอบมากเลยไม่มีหมาตัดหน้านะ มีแต่คนนี่แหละตัดหน้า แต่เนี่ยแถวนี้มีหมาตัดหน้าด้วยบวกคนตัดหน้าอีกเยอะ หมาอีกแล้วนะ ต้องระวังหมาด้วยหมาแถวนี้เยอะ อ๋อหนักหนักหมวกนะครับ ตอนนี้หลังผมเปิดหมดแล้ว โอ้ย ถนนมันเป็นคอนกรีตนะครับมันก็เลย เด้งอย่างนี้แหละ ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ <laughs> ถนนอ่าเรียบแล้วตอนนี้เรียบแล้ว โอ้ย <laughs> เร่งแรงนะครับ <laughs> โอ้ยอันตรายครับเร็วไม่ดีนะครับทางแถวนี้ ก็จะถึงบ้านผมแล้ว เดี๋ยวผมไปเอาตังค์ก่อนแล้วไปเติมน้ำมันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ หวังว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะชอบคลิปนี้ เรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ